หลังจากที่มาดูเขาปูสระ ใช้ผ้ายางปูสระคราวที่แล้ว ก็ ไม่ได้มาเลย ตอนนี้เขาก็ตัดทำ เอาน้ำลงบ่อเรียบร้อยทำรั้วแล้วปลูกหญ้าแล้วทำป้าย มีเสื้อทุ่นให้เด็กเล่นน้ำ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเขา มีอุปกรณ์อะไรมั่ง มีเป็ด มีเป็ด มีเสื้อทุ่นโอ้น้ำเขียวแล้วเนี่ย จากน้ำใสๆกลายกลายเขียวไปแล้ว ไอ้หนู ว่ายน้ำเป็นไหมน่ะว่ายน้ำเป็นเปล่าว่ายไม่เป็น
เราเล่นน้ำคนดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน หนู ว่ายน้ำเป็นป่ะ เออว่ายเป็นว่ายน้ำเป็นใช้ได้ใช้ได้แจ๋วเลยว่ายน้ำใช้เป็นใช้ได้ นี่เจ้าของสระเจ้าของสระกำลังลอยอยู่เนี่ย น้ำเขียวแล้วเนี่ย
น้ำเขียวแล้วเอาสีลงด้วย
เอาสีลงด้วย
ใช่ใช่
มีการเล่นน้ำทุกวันเลย
ค่ะ
ให้เล่นกี่ชั่วโมงอะเนี่ย
เย็นเลยค่ะลุง
ปล่อยฟรีเลย ไม่เก็บตังค์ใช่ไหม
ไม่ได้เก็บค่ะมีแต่หลาน้
โอ
ลูกหลาน
เดี๋ยวมาดูทางนี้ดิ แล้วว่ายน้ำเป็นกันไหมเนี่ยว่ายน้ำเป็นเปล่า
เป็นนะครับ
ฮะเป็นไหม เป็นอ่าเป็น
น้องพี่
ถ้าไม่เป็นก็ต้องฝึกนะเนี่ย ถ้าไม่เป็นต้องหาครูมาฝึก
ต้องมีเสื้อชูชีพ ต้องต้องมีเสื้อชูชีพทุกคนมันลึก
เปิดทุกวันเลยเนี่ยสระเนี่ย
เปิดทุกวันฝนไม่ตก
มีเด็กเล่นน้ำทุกวัน
หลานหลาน
มีแต่หลานทั้งนั้นเลย เออเข้าท่าเข้าท่าเดี๋ยวไปดูทางนู้นเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน เมื่อก่อนน้ำมันใสใช่ไหมนี่เอาสีใส่เหรอ
เอาสีลงด้วย
เอาสีใส่เหรอ หญ้ายังไม่ติดเท่าไหร่หญ้า ใกล้จะติดแล้วแหละ เดินดูรอบๆหน่อย ว่ายน้ำเป็นเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้เลย ว่ายน้ำเป็นใช่ไหมหนู ฮะ ว่ายเป็นนะ น้ำลึกนะเนี่ย โอ้ลึกตั้งสามเมตรเนี่ย ถ้าว่ายไม่เป็นนี่ห้ามลงนะเนี่ย ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆนี่ อืม เดินดูรอบรอบสระเลย น้ำสีสวย มาทุกวันเลยเหรอครับ มาทุกวันเลยเหรอว่ายน้ำเป็นไหมครับ น้ำลึกเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
ลึกค่ะว่าไง
น้ำลึกสามเมตร มาเล่นน้ำต้องมีผู้ใหญ่คอยมาดูแล เดี๋ยวพลาดท่า บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่โคกระชายค่ะ
อ๋ออยู่โคกกระชาย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ไม่ไกล
มาทุกวันเหรอครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เขาเก็บค่าค่าลงไหม
ไม่ค่ะอันนี้ของ
ไม่เก็บ ของลูกหลานของญาติพี่น้องกัน ต่อไปก็จะจัดเป็นสวนน้ำสถานที่ท่องเที่ยวได้นะเนี่ย จัดเป็นสวนน้ำสถานที่ท่องเที่ยวได้เก็บตังค์เล่นตั้งแต่ชั่วโมงนี้ถึงชั่วโมงนี้เก็บเท่านี้เท่านี้ <laughs> คนละสิบบาทสิบบาทเป็นค่า
มันแดงลุงมันสามันแดง
เป็นค่าบำรุงสระ <laughs> แต่เด็กถ้าเด็กว่ายน้ำไม่เป็นนี่ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลกำกับเลยนะ
เล่นนี่แหละ ยายนี่แหละเล่นกับหลาน
เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่านี่เขามาขายของแล้วเนี่ย
ไปขายร้านค้าหนึ่งนะ
โอเคโอเคเลยเด้อเด็กหน่อยว่ายน้ำโมเป็น
ต้องใส่ชูชีพอย่างเดียว
ต้องให้ใส่ถ้าบ่มีซูชิเดี๋ยวจะให้ลงน้ำเด้อ
บ่หายลงน้ำ
บ่ต้องให้ลงน้ำเลยคันบ่มีซูชิเป็นน้ำมันเลิก
ตอนนี้ยายย่าก็มานั่งเฝ้า
เชิญชวนให้เขามาเล่นน้ำนะที่ล่ะหรือบ่บ่ต้องบ่ บ่ต้องให้มาเล่นเดี๋ยวติดต้มน้ำตายเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นเล่าอีก
รับผิดชอบบ่ไหว
นอกจากจะเป็นสระน้ำเล่นน้ำและให้เด็กว่ายน้ำแล้วก็ยัง สูบขึ้นมาลดผักอีกเนี่ย ลดผักอีกเนี่ย ต้นทุเรียน ถั่วทำเป็นอุโมงค์นู่นทำเป็นอุโมงค์ เดี๋ยวไปดูอุโมงค์ถั่วดิ นี่รดน้ำกะเพรา นี่อุโมงค์ ถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาว ทำเป็นอุโมงค์ลอด มาเก็บ ก็มาเก็บแถวเนี้ยมาเก็บเอาในนี้เลยเนี่ย เนี่ย สวนคุณบัตรเขา ของลุงบัตรของลุงบัตร คราวที่แล้วก็มาเนี่ย มาดูสวนเขา สวนเขา มีหลายพันไม้ มีหลายชนิด ใหญ่โตน่าดูเลย เจอแล้วเจอเจ้าของสวนแล้วนี่ อาบาทไปเจออาบาทเจ้าของสวนพอดี ตัดต้นบางท่านออกให้มันแตกบ่
ครับแต่งต่อมันครับแต่งให้มันแตกใหม่ครับ
แต่งคล้ายๆกับว่าแต่งไอ้ต้น บักไอ้บักไอ้ยังอ่ะบักเขียบมันบ่
ครับ
แต่งกิ่งแต่งหยังมันน่ะนะ
ครับแต่งแล้วมันก็จะแตกยอดใหม่ครับ
อ๋อแต่งให้มันแตกออกมันจะได้ออกหน่วยสิบ่
ครับ
คันคันคันเฮาบ่ตัดมันกับบ่เป็นนั่นบ่
มันก็เปลี่ยนอยู่ครับ แต่ว่ามัน มันเขาจะดูแล
มันบ่ค่อยงามเนาะ
ดูแลยากครับ เพราะว่ามันจะเป็นหนอนเป็นหยัง
อืมมันจะเป็นหนอนเป็นหยัง
ครับ
อีกโดนวันไหนเนาะมันจะคิดได้ขายนี่ นี่
อีกคุณละครับไอเดือนพฤศจิกา
อ๋อ ประมาณหกเดือนเนาะ
ครับมันจะออกพฤศจิกาจะได้ขาย
พอตัดออกแล้วก็กว้างขวางเนาะ
ครับ
เอ๊ะแถวแถวนี่ไม่ได้ปลูกหยางแซมเนาะนี่เนาะ
บ่ครับแถวนี้ เดี๋ยวบางท่านขึ้นมันก็จะคุ้มกันเบิดเลยครับ
อืม
จะขึ้นมาหนาคือเก่าครับ
พวกหญ้าพวกหยางมันขึ้นบ่นี่บ่ขึ้นนี่เนาะ บ่ค่อยขึ้น
ขึ้นอยู่ครับขึ้นก็ตัดเอาครับ
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ ไอ้หยังอ่ะหน่อไม้ฝรั่งมันกำลังงามเลยเนาะ
ครับน้ำใหม่ฝรั่งกำลัง
หน่อไม้ฝรั่งกำลังงามกำลังออกวะ
น้ำใหม่ฝรั่งมันยังบ่ทันได้ถึงอายุมันครับยังเก็บบ่ทันได้
โอ้อายุมันจะจักเดือนน่ะ
ตัวนี้มันเพิ่งได้ห้าเดือนครับ อีกสามเดือนยังสิเอานอมันได้
อีกสามเดือนยังคิดเก็บได้แม่นบ่
ครับ มันยังน้อยต้องแปดเดือนครับ
นี่ หน่อฝรั่งนี่ ยังหน่อยต้องแปดเดือนหมดต้องเก็บ
ครับ
โอ้ที่ได้กินนี่กินยากเนาะ
ครับ
เอาใจยากจะได้หน่อไม้ฝรั่งนี่ ที่เห็นเก็บเก็บเก็บมองไหนอ่ะในนี่ละ
เก็บอยู่ฟังสี่แถวพุ่นครับสี่แถวใหญ่ที่ปลูกก่อนครับ
อืม มาเบิ่งหน่อไม้เพิ่นก่อนบัดใส่ละนี่บอกกำลังออก
ครับ กำลังไหหน้า
หน่ออีหยังก่อนนี่กิมซุ่งบ่
ครับกิมซุ่งครับ
กิมซุ่งภาษาญี่ปุ่นหรือเกาหลีฮะ
ของจีนครับ
ของจีนบ่โอ้หน่อไม้จีนเนาะหน่อไม้กิมซุ่งจีน โอ้กำลังออกเลยนี่
ครับกำลังออก
กำลังออก ขันมันออกก็ที่ออกหลายเนี่ยมันถึกน้ำนี่เนาะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยอีหยังอันนี้
ใส่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์กระสอบพันกว่าบาทมั้ง
ครับผม
ตำกระสอบใส่เข่านะก็ปุ๋ยใส่เข่ามั้ง
ครับ
น้ำมันก็ต้องหดตลอดมันหดทุกมือ
หดทุกมือครับน้ำ
หดช่วงไหนเราน้ำนี่
ไอ้ บ่เลือกเวลาครับน้ำ
อ๋อบ่เลือกเวลา
ครับน้ำข้าว
คืดมันคืดขยันก็มาเปิดใส่เลย
ครับ
ให้มันหดอยู่จังซี่ตลอดถึงน้ำดีเนาะ โอ้ขับทาเนาะ
ห้ามถึงปุ๋ยถึงมันก็ออกเบิดปีครับ
น้ำถึงปุ๋ยถึงก็ออกเบิดปีออกตลอดเนาะ
ครับ
ไผ่กิมซุงจากประเทศจีน
ครับ
เห็นเขาไปปลูกอยู่พูนมือนั่นนะ ที่สาธารณะของบ้านหนองไส้นั่น นอนี่ก็เกือบสองโลแล้วนี่ นอใหญ่สุดก็สองโลกว่าผลมั่ง
ครับ
มือนี่ตัดไปแปดสิบเก้าสิบโลแล้ว
ครับ
ขายโลเท่าไหร่ล่ะ
โลยี่สิบครับ
โลยี่สิบ สองแปดสิบหก โอ้เขาทาเขาทา เอาไปส่งใส่เอาล่ะ
ส่วนมากก็กับบ้านนะครับสั่ง
โอ้ในหมู่บ้านนี่บ่
ในหมู่บ้านสั่งหลาย ได้แต่งมันครับ
บักมี่ก็ต้นมะใหญ่ตัวนี่เนาะเตี้ย เตี้ย หน่วยดกดีเนาะ
ก็ได้แต่ง
บ่ได้แต่ง แต่งงาแต่งหยังอันนั้นต้นอีหยังนั่น
ต้น บักแซว
ต้นบักแซว
บักกอกน้ำนะครับ
โอ้ บักแซวบักกอกน้ำอันนั้นต้นนี้อันคือค่ายค่ายผักติ้วแท้
สมกุ้งครับ
สมกุ้ง
ครับสมกุ้งใหญ่กัน
อันนี้เขาไปต้มใส่ปลาแม่นบ่นี่
กันบ้านเฮากับบักเมาใหญ่
โอ้บักเมาใหญ่
ครับ
ต้มใส่ปลาแม่นบ่
บอกครับมันเป็นหน่วยเด้
บ่เขาบ่ได้เอาใบไปต้มตัว
บอกครับมันมันบ่เป็นผักติ้วครับ
โอ้มันคล้ายๆผักติ้วว่าแต่เอาเอายอดมันไปต้ม เอาหน่วยไปกิน
ข้าวน้อยไปกินมันกำลังออกดอกครับเนี่ย
โอ้ บักเมาใหญ่
ครับนี่กำลังออกดอก
โอ้นี่บ่เป็นจังซี่
ครับ ครับมันหมด กำลังออกดอก ฟัง
มะกอกฝรั่ง โอ้อะโวคาโด เคยเห็นหน่วยไหมล่ะล่ะเห็นเขาจอดรถซื้อเมื่อนั้นอยู่ปากซอง
ครับ
แพงอยู่ได้ล่ะแต่บ่เคยกินดอก จักมันเป็นรสชาติแบบใดเขาขายโลมันแพงกว่าบุญล่ะ
โลที่เขาขายน้ำมันนั่นก็ น้ำห้างน้ำมันนี่ก็โลเก้าสิบคนเลย
อืมแพงเนาะ
ครับแปดสิบเก้า
โอ้แพงอะโวคาโด บ่เคยได้ยินสักเทื่อเพิ่งได้เคยเห็นนี่ล่ะ บักขามเทศ ปลูก ไร่สวนผสมสารพัดอย่างเลย เดี๋ยวไปคุยกับแม่ค้าก่อน
ก็ติ้วบ้าน
อันนี้ผักติ้วแท้เลยตัวนี้ผักติ้วแน่นอนตัวนี้
ครับตัวนั้นมัน
ต้มใส่ปลาต้มใส่เห็ดนี่ผักติ้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ จังแมน ค้าขายยังอันนี้
ค่ะขาย
ขายยัง
ไอติม แหนม
แหนม
จ้ะ
ขายไม่จักบาทอ่ะ
ไม่สิบบาทค่ะ
ไม่สิบบาทขายดีบ่
ขายดีค่ะ
แหนมสด
จ้ะ
ขายได้หลายอยู่บ่ได้หลายไม่อยู่บ่ อันนี้กองเชียร์บ่นี่
ค่ะ
กองเชียร์ลูกค้า
ค่ะ
เดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวเขาก็มาซื้อกินมีคนมาซื้อกินเบิดตัวมืออยู่บ่
ค่ะ
มือตัวมือ โอ้แหนมสดแหนมสด ขอให้ขายดีๆขอให้ร่ำขอให้รวยนะ เออ เราคือปัญหาอย่างมาขายน้องเขาอ่ะ มานั่งกองเชียร์ซื่อๆดิบ่
เดี๋ยวให้เขาขายก่อน
เออให้เขาขายก่อนต่อให้ก่อน โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับแค่กดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าจะให้แน่ต้องกดติดตามด้วยนะครับช่องโสนังตา สวัสดีครับ